เป็น CEO ของ ห้างแว่นท็อปเจริญนะครับหรือบริษัทร่วมเจริญพัฒนาจำกัดมหาชนนะครับ กับผมเนี่ยรู้สึก ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมารับใช้นะครับมาบริการตรวจวัดสายตา ประกอบแว่นนะครับให้กับสถาน เลี้ยงเด็กกำพร้านะครับที่ วัดสระแก้วจังหวัดอ่างทองนะครับซึ่งมีเด็กนักเรียนเนี่ยที่มีปัญหาด้านสายตามากเลยนะครับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยมีเด็กกำพร้าที่อยู่ในอุปการะเนี่ยประมาณ ร่วมๆ 2,000 คนนะฮะพันกว่าคนร่วมๆ 2,000 คนนะครับ วันนี้ท็อปเจริญได้นำขบวนยกขบวนทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับ นักทัศนมาตรหมอสายตานะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจากแว่นท็อปเจริญนะครับมาตรวจวัดสายตาประกอบแว่นตัดแว่นใหม่นะครับให้กับ เด็กกำพร้านะครับ นักเรียนแล้วก็พระภิกษุสงฆ์นะครับของวัดสระแก้วจังหวัด